HEY TRAFFIC ติดไม่ติดก็ทักมา
ได้เวลาแล้ว <laughs> ทำหน้าเป็นทองไม่รุ่นร้อน
อ้าว สวัสดีครับพี่ลานบุญ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมจสร้อยทุกๆช่องทางครับผม
ครับ
อุ้ยพี่ลานบุญอยู่ในป่าปะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมพี่
วันนี้ วันนี้ทีมตั้งใจให้เป็นบรรยากาศสบายๆบ่ายวันศุกร์ใช่ครับ
เหรอ ต้นไม้เยอะมากเลยอ่ะ นี่ถ้าเกิดว่ามีเถาวัลย์ห้อยลงมาแล้วพี่เปิดตัวแบบทาซานนะแบบโฮฮิโฮมาที่โหนเถาวัลย์มานี่ผมว่าเรตติ้งพุ่งแน่เลยพี่
ปกติต้องเป็นดีเจชงให้คุณนะ <laughs> ทำไมวันนี้กลับกันล่ะ
อืมดูข้างหลังของน้องสิเป็นฝุ่นเลยเห็นไหม
อ๋อ ใช่ใช่ความรักเป็นฝุ่นเหรอครับ
อืม ใช่ครับ
ไม่ไม่แก้ด้วย
คำว่ารักมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้วนะฮะ
<laughs> เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเมื่อสักครู่นี้สายผมรายงานว่าคุณร่อนอยู่ข้างนอกคุณไปร่อนอะไรแถวไหน
เออ ผมก็เดินลอยชายไปเรื่อยเลยพี่อืม
อ๋อไม่เดือดร้อนอะไรเลย
ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยไปเอางานมานี่ไงนี่ไงมีงานนี่โชว์ให้ดูอ่าไม่เห็นอีกไฟส่องนี่นี่มีงานมีงานไปเอางานมาไปเอางานมาทุกคน
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ไม่ได้อู้ไม่ได้เป็นคนเนื้อกับเจ้าแต่บางทีก็อู้บ้างบ่อู้บ้างอืมแต่ส่วนใหญ่ก็จะอู้
เออ โอ้ <laughs> นี่เห็นอุบัติเหตุล่าสุดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับที่แจ้งว่าหลังจากที่ผ่านเรื่องของรถน้ำพริกเผาที่มีปัญหาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
ฮะ อืม ครับ ครับ
มาต่อด้วยรถเทรลเลอร์เสียครับที่บริเวณทางขึ้นสะพานกาญจนาภิเษกคุณเสมา
เหรอ อ๋อ
ทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์จากพระรามสองไปบางพลีเทรลเลอร์จอดเสียกีดขวางอยู่เลนซ้ายตอนนี้สะสมแล้วหรือยังครับ
เหรอ นี่เอาเลยใช่ไหมนี่เอาเลยใช่ไหมเอาเลยใช่ไหมอ่ะแผนที่มาแผนที่มา
เอาเลยเอาเลยเอาเลย อ่ะ
มาแล้วรวดเร็วสั่งได้ดั่งใจขอบคุณมากเลยครับผมคุณคุณสเปโร่เขาทำงานได้ว่องไวมาก
<laughs> ไปจูนกันมาใหม่แล้วใช่ไหม
ยังไม่ได้คุยอะไรกันเลยเออเนี่ย
อ๋อเหรอ
<laughs> ก็อย่างที่พี่ลานบุญบอกนะครับตอนนี้ติดขัดนะแล้วก็มีท้ายแถวสะสมประมาณสักเจ็ดกิโลเมตรนะครับอ่า
โอ้
เจ็ดจุดสองเก้า กิโลเมตรนะครับ
เพิ่งแจ้งเข้ามาเมื่อครู่นี้นะครับสะสมเจ็ดกิโลเมตรแล้วเหรอ
ใช่ใช่เชิงทางขึ้นสะพานกาญจนาภิเษกนะครับด้านของกาญจนาภิเษกบางพลีสุขสวัสดิ์นะครับฝั่งที่มาจากทางด้านของพระรามสองหน้าด่านบางขุนเทียนนะครับท้ายแถวเนี่ยสะสม เจ็ดจุดสองเก้า กิโลเมตรมุ่งหน้าขึ้นสะพานกาญจนาภิเษกเนี่ยฝั่งนี้ติดขัดเลย
อือฮึ
นะครับเพราะว่าเห็นบอกว่าจุดที่รถจอดเสียอยู่บริเวณเชิงทางขึ้นสะพานใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าก็ยังส่งผลกระทบเรื่องการจราจรอยู่กีดขวางอยู่ในช่องทางฝั่งซ้ายนะครับหลังจากผ่านพ้นบริเวณจุดเกิดเหตุไปเนี่ยใช้ได้นะไม่มีปัญหาการจราจรเลยมุ่งหน้ามาจนถึงบริเวณหน้าด่านบางแก้วท้ายแถวยังสั้นอยู่นะครับบริเวณหน้าด่านบางแก้วส่วนฝั่งกลับกันตั้งแต่บริเวณหน้าด่านบางแก้วนะครับมุ่งหน้าขึ้นสะพานกาญจนาภิเษกมาทางด้านของแถวสุขสวัสดิ์มาทางด้านของพระรามสองหน้าด่านบางขุนเทียนยังไม่มีปัญหาการจราจรนะครับด้านนี้ยังเคลื่อนตัวได้ดีตลอดสายทางครับ
ครับ ครับ
ทักทายหลายๆท่านเลยนะครับใน YouTube ของจสร้อยของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นคุณกระปุกแดงน้องอุ่นใจนะครับคุณพี่วันบางรักนะครับคุณชูเกียรติสวัสดีครับแล้วก็อีกหลายๆท่านเลยนะครับผมอ่ะพอฝนตกมาเสมาก็ปรากฏกายทันที เห็นพี่ลานบุญถามว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆฝนถึงตก
ใช่
ใช่ไหมไม่เห็นมีแนวโน้มอะไรมาเลย
ใช่ อ่าฮะ
ก็เพราะเสมามาไงพี่ฝนก็เลยตก
อ๋อ
อื อ๋อไม่งั้นจะสมฉายาว่าเสมาพาฝนได้อย่างไร
ใช่ไหม
เออสวัสดีพี่พักเคอินด้วยนะครับบอกว่าสวัสดีคุณดีเจเสมาช่วง Hey Traffic ดีเจเสมาตอบซิว่ารถเมล์ปอสายอะไรขึ้นแล้วขำเอาแล้วไง เอาแล้วไงนานๆพี่พักเคอินจะเล่นกับเขาสักทีหนึ่ง
เข้ามาช็อตคุณเสมาเหรอฮะ
รถเมล์สายอะไรขึ้นแล้วขำ สายห้า พี่พักเคอินตอบว่า
ห้าห้าห้า
ห้าห้าห้าเออขำมากกว่าผมโอเคพี่ชนะเลิศไป
อย่าเล่นตัวเลขเยอะวันนี้
โอ้ใช่ใช่ แหมเอ้ย ใบลาออกหาได้ที่ไหนเนี่ยนะเดี๋ยวหลังสี่โมงรู้เรื่องเลยนะถ้าหลังสี่โมงนะศูนย์ข่าวจราจรเปลี่ยนคนนะไม่ใช่เสมานะ
เออ เอางั้นเลยเหรอ
รู้กันเหมือนเดิม
ถือครองไว้กี่ใบ
ไม่บอกแต่รู้กันเหมือนเดิมผมถือเคล็ด
เหรอครับ
ถือเคล็ดคอเคล็ดหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กันหลัง สิบหกนาฬิกาเดี๋ยวรู้กันเลยถ้าเกิดยังเป็นเสมาอยู่เหมือนเดิมนะ
ครับ
ก็เอาเป็นว่ารู้กันก็ตั้งใจทำงานกันต่อไป
อ่า
นะฮะ คุณวันบางรักบอกว่าทักทายค่ะให้คุณเสมาวันนี้วันโกนด้วย อ๋อได้มาจัดรายการกับดีเจลานบุญพรุ่งนี้วันพระโอ้สาธุครับผม
อือฮึ สาธุ
เราจะเจอกันทุกวันพระวันโกนตลอดเลยนะเราสอ่งคนเนี่ย
ใช อ่าฮะ
คุณชยานิตบอกว่าสวัสดีคุณเสมาคุณลานบุญค่ะวันนี้ไม่ใช่วันพระแต่เป็นแต่เสาร์หน้าเป็นมาฆบูชาทางสองท่านอย่าลืมมาจัดนะคะ
นั่นไง อือฮึ
วันเสาร์เขามีดีเจอยู่แล้วคุณชยานิต หางานเก่งเหลือเกินนะ
อื ม
อ่ะคุณลานบุญครับเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้กิจกรรมที่ได้รับความนิยมแล้วก็ผู้คนเนี่ยคับคั่งหนาแน่นให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเลย
ครับ ครับ
เป็นที่ไหนไปไม่ได้ครับนอกจากกิจกรรมล็อก Luck Lock Love ใช่ไหมของการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
อ่าฮะ ใช่ครับ
นะฮะก็เห็นบอกว่ามีการยกเลิกจุดจอดรถเดิมทั้งหมดห้าแห่ง
อือฮึ
ที่ก่อนหน้านี้เขามีให้จอดได้นะครับที่วัดทองบนวัดดอกไม้วัดปริวาสวัดด่านและก็วัดไซ
อือฮึ
ทั้งหมดเนี่ยคือยกเลิกหมดเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีการเปลี่ยนเป็นจุดจอดรถใหม่ทั้งหมดเนี่ยสี่แห่ง
ครับ
เดี๋ยวมีที่ไหนบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันนะครับกับกิจกรรมมหกรรมแห่งความสุข Luck Lock Love นะครับรักล้นสะพานที่จัดโดยการทางพิเศษแห่งประเทศไทยเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีของกระทรวงคมนาคมนะครับก็มีการจัดตั้งแต่วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันแห่งความรักนะครับวันวาเลนไทน์ไปจนถึงช่วงแรกในช่วงที่หนึ่งเนี่ยคือถึงวันที่สิบแปดนะ
ครับ
แล้วเขาก็จะมีช่วงที่สองอีกพี่ลานบุญคุณผู้ฟังคุณผู้ชม
ครับ
ช่วงที่สองก็คือตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดระยะเวลาก็ตั้งแต่
อะฮะ
สิบหกนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาจำง่ายๆเลยว่าสี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่ม
ครับ
ก็มีประชาชนเดินทางไปสนใจร่วมงานกันคับคั่งเลยนะครับก็เลยต้องยกเลิกจุดจอดรถเดิมทั้งหมดห้าแห่งที่ผมอ่านไปข้างต้นเนี่ยนะฮะ
อือฮึ ครับ
เปลี่ยนเป็นนะครับทั้งหมดเนี่ยสี่จุดแล้วนะครับตอนนี้นะ
ครับ
สำหรับใครที่สนใจกิจกรรมนี้แล้วอยากเดินทางไปร่วมกิจกรรมกับเขานะครับสามารถนำรถไปจอดไว้ที่จุดที่หนึ่ง ซอยราษฎร์อุทิศหนึ่ง เลยซอยราษฎร์อุทิศหนึ่งมาบริเวณตรงข้ามกับจุดลงทะเบียนอันนี้คือจุดที่หนึ่งนะครับ
ครับ
จุดที่สองจุดกลับรถใต้สะพานพระรามเก้าใต้สะพานบริเวณทางด่วนนะครับอันนี้คือจุดที่สองจุดที่สามใต้ทางด่วนด่านบางโคล่ ใต้สะพานทางด่วนอันนี้คือจุดที่สามจุดที่สี่โลตัสพระรามสามฝั่งถนนรัชดาภิเษกสามารถจอดได้ถึงเวลาสามทุ่มนะครับ
ครับ
อ่าทั้งสี่จุดที่ผมได้อ่านไปข้างต้นเนี่ยจะมีรถรับส่งแล้วก็จะมีบริการรถหมุนเวียนรับส่งเพื่อนำมายังจุดลงทะเบียนหน้างานตั้งแต่ช่วงสี่โมงจนถึงสองทุ่มครึ่ง
ครับ
รถคันสุดท้ายจะออกในเวลาสามทุ่มห้าสิบนาที
อือฮึ
เขามีหกไฮไลท์น่าสนใจด้วยพี่ลานบุญคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะครับหกไฮไลท์ก็คือหนึ่งเลยการสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะครับที่ประดิษฐานอยู่บนยอดเสาสะพานคู่ขนานสะพานพระรามเก้าอันนี้เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล
ครับ อันนี้นี่ดูเหมือนจะเป็นไฮไลท์สำคัญนะครับ เพราะว่าวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมา
ถูกต้อง ใช่
คู่รักจำนวนมากเลยที่ไปร่วมกิจกรรมบอกว่านี่เป็นมงคลสูงสุดสำหรับพวกเขา เพราะว่าไม่ได้ง่ายนะครับที่จะเข้าไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุ
ใช่ครับ
ซึ่งครั้งนี้ประดิษฐานอยู่บนยอดเสาสะพานคู่ขนานบนสะพานพระรามเก้าอะครับ
อืม ครับแล้วคือปกติถ้าเป็นช่วงเวลาปกติเขาก็ไม่ได้เปิดให้พี่น้องประชาชนขึ้นไปแบบเหมือนกับว่าไปเดินไปถ่ายรูปไปชมวิวเนี่ยเขาก็ไม่ได้เปิดนะอันนี้เป็นกิจกรรมพิเศษของเขาเลยนะครับ
ครับ อา แล้วการเข้าไปอย่างที่คุณเสมาบอกตั้งแต่
อืม
สี่โมงเย็นถึง สี่ทุ่มนะ ไม่ว่าจะไปช่วงเวลาไหนเนี่ยบรรยากาศที่จะได้จากวิวสวยทุกช่วงนะครับ
สวยทุกช่วง ใช่ใช่ใช่ถ่ายรูปมาสวยมากนะครับส่วนกิจกรรมที่สองก็คือถ่ายภาพนี่ไงอย่างที่เราคุยกันสามร้อยหกสิบองศาเลยอ่ะ
อือฮึ ครับ อืม
บนสะพานคู่ขนานสะพานพระรามเก้ากับวิวโค้งแม่น้ำสวยที่สุดของฝั่งเจ้าพระยาเลยเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของประเทศไทยด้วยนะครับเนี่ยดูรูปที่เราขึ้นสิ
ครับ แสงสวยนะ
อ่าสำหรับท่านใดที่รับชมอยู่ทาง YouTube นะครับเนี่ยจะเห็นรูปไปพร้อมๆกันเลยนี่สวยมากเลยอ่ะ
อือ ๆๆดูแล้วแบบ
อุ้ยสวยจริงๆนะครับแล้ว
ม
เขาเปิดไฟนี่แบบโอ้โหอลังการมากอะพี่
เนาะ
สวยสวยอยากจะไปถ่ายรูปบ้างจังเลยนะฮะสามครับกับกิจกรรมคล้องกุญแจล็อกใจคู่รักนะเพื่อกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นกว่าเดิมแต่ว่าต้องนำกุญแจมากันเองนะครับ
ครับ
กิจกรรมที่สี่คือ street show ก็มีการสนุกสนานไปกับเหล่าแก๊งตัวตลกโบโซ่ที่จะมาสร้างเสียงหัวเราะนะครับเติมเต็มรอยยิ้มให้กับทุกๆท่านที่เดินทางไปร่วมงานนะครับกิจกรรมที่ห้าคือรวมเมนูเด็ดจากร้านอาหารชื่อดังที่จะมาเสิร์ฟความอร่อยให้ทุกท่านได้อิ่มท้องกันนะฮะเรียกได้ว่าอาหารเนี่ยหลักร้อยแต่ว่าวิวเนี่ยดูเขาถ่ายมาสิหลักล้านเลยนะพี่
อืม
ไม่ธรรมดาจริงๆวิวสวยมาก
คือบรรยากาศแบบนี้อะ คือไม่ได้มีบ่อย ๆ นะครับ
ใช่ใช่
แล้วต่อให้หลังจากนี้ไปมีเงินก็เรียกได้ว่าจะทำแบบนี้ก็ไม่ได้นะ
เพราะก็พอกิจกรรมเขาจบแล้วเขาหมดแล้วไงเดี๋ยวพอเขาเปิดให้ใช้เราก็ไม่มีโอกาสได้ขึ้นไปถ่ายรูปสวยๆอย่างนี้แล้วอะนะฮะแล้วก็กิจกรรมที่หกครับกิจกรรมฟังดนตรีสดเลยนะจากศิลปินแล้วก็วงดนตรีที่พร้อมจะบรรเลงนะครับสร้างความสุขให้กับทุกๆท่านนะสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่
ใช่ครับ ครับ อือฮึ
ไลน์ นะครับ ไลน์ แอดนะครับล็อก Luck Lock Love ขออภัยนะครับ ไลน์ แอด Luck Lock Love
เอ่อ
เออ
ภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรง
ใช่ภาษาไทยไม่ได้เลย
นั่นแหละ <laughs> ครับผม
นะฮะขอบคุณมากที่ชงมา นะฮะเห็นบอกว่ามีอุบัติเหตุครับที่รังสิตนครนายกนะ
ใช่ๆๆครับ
อืม
คุณประยงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณประยงอยู่ที่รังสิตนครนายกช่วงไหนครับ
ไม่ใช่แต่ผมขับรถผ่านมาแล้วนะครับเลยมาแล้วตอน
อ๋อ
อืม
สิบแปดที่แห่งเจ็ดคือไม่ถึงว่าผมผ่านมาจากคลองเก้า
ครับ
อ๋อ
ตอนนี้ก่อนจะถึงคลองเจ็ดเนี่ยเห็นมีมีอุบัติเหตุรถชนคนนะนะฮะ
ครับ
แล้วก็คนกำลังเคลื่อนย้ายคนกำลังเคลื่อนย้ายคนลากยกไม่ไหว ลากออกไปไว้ข้างทางแล้วครับตอนนั้นนะครับตอนนี้
อืม ครับ
อ๋อ
ผมผ่านมาไกลแล้วครับ
ครับจุดนี้เราประสานงานสภ.ธัญญะให้แล้วนะครับ
รถมันติดนะ ครับครับอ๋อ
ครับรถติดไหมครับตอนที่ผ่านมาครับคุณประยง
ติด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 รถเริ่มติดเลยครับเพราะมันเริ่มชนใหม่ๆเลยฮะ
อืม
อืม
คนจะกำลังลากคนเข้าข้างทางอยู่
กีดกีดขวางอยู่ช่องทางไหนอะครับ
เอ่อ
ซ้าย
ช่องประมาณช่องสองเนี่ยช่อง
กลาง ขวา เลนกลางเลย
ครับครับครับ
อ๋อแล้วท้ายแถวยาวไหมครับคุณประยงตอนที่ผ่านมาครับ
เอ่อตอนผมมามันเพิ่งชนอย่างเงี้ยแล้วพอพอ
อืม
ตอนนั้นหลังจากนั้นก็คงจะติดยาวฮะ
ครับครับผ่านพ้น
อืม
ครับครับ
จุดเกิดเหตุไปด้านหน้าเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรครับผมเลี้ยวเข้าคลองเจ็ดมาแล้วครับ
อ๋อก็ใช้การได้ดีนะครับ
อ๋อ
ครับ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 
ครับแล้วฝั่งกลับกันเป็นไงบ้างครับ
เออครับมันไม่ไม่ติดนะครับไม่ติดครับ
ได้ครับขอบคุณมาก
อืม
ครับ
นะครับคุณประยง
ครับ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 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าเป็นอุบัติเหตุนะครับที่รังสิตนครนายกฝั่งขาเข้าแถวบริเวณช่วงคลองเจ็ดนะครับล่าสุดก็ประสานงานเจ้าหน้าที่สภ.ธัญบุรีให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับจุดนี้ส่วนการจราจรชะลอตัวบริเวณจุดเกิดเหตุผ่านพ้นไปเคลื่อนตัวได้ดีขึ้นตามที่คุณประยงให้ข้อมูลไว้ส่วนฝั่งกลับกันเห็นบอกว่ายังใช้การได้อยู่นะครับยังไม่มีปัญหาการจราจรครับ
ครับ ครับ อะฮะ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจของคุณ
ครับ
คุณเสมาเอ่อ
ครับ
ที่ต่างระดับฉิมพลีซอยวัดศรีประวัตินะครับ
อืม
ตรงนั้นเนี่ยเกิดเหตุตั้งแต่ตอนบ่ายโมงแล้วนะ
ครับ โอ้รถยังติดอยู่เลย
ยังติดอยู่ใช่ไหมเพราะว่าเขาบอกว่าเขารอรถเครนเอกชนเพื่อจะไปยกแถวๆนั้นนะครับ
ใช่ยังติดอยู่เลยท้ายแถวยาวเลย อืม อันนี้คือฝั่งขาออกใช่ไหมอุบัติเหตุเขาอยู่ฝั่งขาออกปะ
ครับ
เพราะขาออกเนี่ยท้ายเนี่ยอยู่ผ่านพ้นต่างระดับเพชรเกษมมาเล็กน้อยนะครับเนี่ยถ้าดูจากในแผนที่เนี่ยที่ผมขึ้นอยู่ในหน้าจอขนาดนี้นะครับ
อะฮะ
เลยต่างระดับเพชรเกษมมาแค่ผ่านพ้นเชิงทางลงมาเล็กน้อยอ่ะก็เจอท้ายแถวเลยอ่ะ
อือฮึ
มาทางด้านของบางแวกมาทางด้านของฉิมพลีไปทางด้านของวัดศรีประวัติเนี่ยติดตลอดเส้นทางเลยนะครับเนี่ยสำหรับจุดนี้นะครับ
อืม ฝั่งกลับกันก็ไม่เบา
ฝั่งกลับกันก็ติดนะ
อา
เนี่ยดูสิฝั่งกลับกันนี่ท้ายจะอยู่แถวๆก่อนถึงต่างระดับบางคูเวียงหรือว่าก่อนถึงช่วงฝั่งตรงข้ามโลตัสบางใหญ่อ่ะ
อะฮะ
ก่อนถึงตัดนครอินทร์อ่ะ
ครับ
นะสำหรับท้ายแถวฝั่งขาเข้าก็ติดเหมือนกันนะ
นี่จะ สามโมงครึ่ง แล้วนะแล้ว
อืม
สี่โมงนี่ถ้ายังคลี่คลายไม่ได้นี่น่าจะสาหัสพอสมควร
ครับเนี่ยครับบริเวณจุดเกิดเหตุจะอยู่แถวบริเวณดังกล่าวนี่นะครับที่ผมวงวงไว้ให้เนี่ยถ้าผ่านพ้นจุดนี้ไปทั้งสองฝั่งนี่ใช้การได้ดีขึ้นนะทั้งสองฝั่งก็ไม่มีปัญหาการจราจรแล้วทั้งในช่องทางหลักหรือว่าในช่องทางคู่ขนานส่วนถ้าท่านใดบอกว่าหลีกเลี่ยงไปราชพฤกษ์ดีกว่าไหม ก็ไม่ค่อยดีนะครับเนี่ยราชพฤกษ์ก็มีท้ายแถวอ่ะอยู่ช่วงก่อนถึงฟู้ดวิลล่าเนี่ยดูสิครับท้ายแถวก็ยาวเหมือนกันนะราชพฤกษ์ฝั่งขาออกอ่ะหัวแถวจะอยู่ช่วงข้ามคลองมหาสวัสดิ์นะครับสำหรับจุดนี้ส่วนฝั่งกลับกันขาเข้าเนี่ยถ้าจะหลีกเลี่ยงกาญจนาอันนี้อ่ะมาใช้ราชพฤกษ์กับพอได้อยู่ราชพฤกษ์ดีกว่าก็จะมีชะลอตัวแถวตรงข้ามห้างถ้าผ่านพ้นจุดนี้เข้ามาข้ามคลองมหาสวัสดิ์มาทางด้านของบรมก็ใช้การได้ดีขึ้นนะครับจนไปถึงช่วงแถวบางหว่าตัดเพชรเกษมไปจนถึงต่างระดับสวนเลียบนะครับก็ยังใช้การได้ตลอดเส้นทางนะครับหรือว่าใช้สายหนึ่งสายหนึ่งก็ยังใช้การได้นะสายหนึ่งไม่ค่อยมีปัญหาจะมีชะลอตัวเล็กน้อยแถวหน้าโรงเรียน
ทำไมอ่ะ โอ้ ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ
นะครับเนี่ยจุดเนี้ยนะฮะถ้าผ่านพ้นบริเวณดังกล่าวไปก็ใช้การได้แล้วแล้วก็อ๋อไปติดอีกทีนึงก่อนถึงตัดสวนผักนะสายหนึ่งเนี่ยเนี่ยก่อนถึงตัดสวนผักนะครับก็จะเห็นได้ว่ามีท้ายแถวอยู่ช่วงตัดพุทธมณฑลสายหนึ่งซอยสามสิบห้านะครับบริเวณท้ายแถวเขา
ครับ
ส่วนฝั่งกลับกันใช้การได้ดีกว่านะครับอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกก็แล้วกันนะครับหรือว่าจะใช้ทางด้านของสายสองเหรอสายสองไปทางด้านของศาลาธรรมศพตรงนี้ก็ยังพอเคลื่อนตัวได้อยู่นะ
ครับ
นะครับอ่ะก็ลองพิจารณากันนะครับผม
มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับอุบัติเหตุตรงนี้นะครับ
ครับ อืม
ล่าสุดนั้น เอ่อ รถเครนเข้าไปแล้วนะครับ
ครับ
อยู่ระหว่างการเคลื่อนย้ายการจราจรยังติดขัดนะครับ
ครับ อ๋อ
คาดว่าจะใช้เวลาอีกประมาณ สามสิบ นาที
อืม
สามสิบ นาทีก็น่าจะประมาณ สี่โมงเย็นพอดีอ่าฮะ
สี่โมงพอดี ใช่ใช่นะก็ตอนนี้หลีกเลี่ยงก่อนนะครับเดี๋ยวจะหาว่าหล่อไม่เตือนอีกอันนี้หล่อเตือนแล้วนะ
ครับ หล่อลื่นด้วยนะวันนี้ฝนตก
ใช่ก็ระวังศีรษะกระแทกพื้นนะครับทุกคน
<laughs>
แย่งน้องไปหมดเลยน้องไม่ต้องเล่นอะไรแล้ว
เออ ส่วนพื้นที่ถนนครับมีคราบน้ำมันแล้วก็เศษเหล็กอยู่ที่ถนนตอนนี้ทางแขวงทางหลวงนนทบุรีกำลังเดินทางไปที่เกิดเหตุครับเพื่อที่จะไปช่วยกันดำเนินการทำความสะอาดพื้นถนนด้วย
ครับ อืม อืม ครับขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับที่แจ้งข้อมูลกลับมาให้นะครับได้รับทราบกันคุณระพีมาแล้วนะครับสวัสดีนะครับพี่ระพีครับบอกว่าเสมาหน้าตาเกลี้ยงเกลาเหมาะที่จะไปเล่นซีรีส์วายมากเลยค่ะไม่มีใครเขาจ้างอะสิครับถ้ามีคนจ้างผมก็ไปนะ
ครับ มาแล้ว
<laughs> เขาบอกว่าดีครับพี่พี่จ๋ายดีเจลานบุญหน้าตาดีขวัญใจสาวๆเออเสมาบุญนาคลานบาปหกสิบบาทนะฮะมาเต็มตลอดเลยนะฉายาผมเนี่ยนะฮะเขาบอกว่ามาแล้วพี่น้องคู่พี่น้องลานบุญเสมาลานบาปอ๋อเป็นกำลังใจให้พี่ลานบุญต่อกรกับเสมาทำไมต้องเป็นกำลังใจให้พี่ลานบุญ
อ่า อือฮึ เออคุณวรยาก็ฝากแบบนี้เหมือนกันนะ บอกให้สู้คุณอะ
ทำไมเขาเห็นผมเป็นตัวร้ายเหรอถึงร้ายก็รักนะเกเรยังไงก็รักนะ
เนาะ <laughs> เออ พี่น้องเขาออกจะรักกันเนาะ
ใช่เออวันนี้ก็ไปขอกาแฟพี่เขากินอีกแล้ว
ใช่ไหม
มีอยู่หกสิบบาทพี่ก็ต้องเห็นใจน้องบ้างแหละนะฮะอ่ะช่วย
<chuckles> อยากให้คุณผู้ฟังเห็นบรรยากาศสดๆครับที่เกิดขึ้นในห้องครัว <chuckles> เดินขอกาแฟผมน่าเอ็นดูมากเลยอ่ะ
เอ อวันนี้มือชงเขาไม่มามือชงเขาติดภารกิจนะเออไม่มีกาแฟกินน่าสงสารเวลา
อ๋อ อ่าฮะ อ่าฮะ
มีอยู่หกสิบบาทจะกดเต่าบินก็ไม่ได้น่าสงสารจริงๆเลยเมื่อเช้าเพิ่งเติมน้ำมันไปด้วยความในใจล้วนๆเลยเนี่ย
กด กดได้นะไม่ได้กินเพราะเงินไม่พอ
ตู้ก็ไม่ยอมออกให้ด้วยหกสิบบาทไม่เข้าใจจริงๆนะสงสารตัวเองนะบางทีนะพี่เป็นรายการปรับทุกเสมาดีกว่าช่วงนี้เปลี่ยนช่วงกันดีกว่า
อืม ใช่ไหม คุณผู้ฟังที่ฟังจสร้อยอยู่นะครับ อยู่จุดไหนติดไม่ติดทักมาได้นะครับ พูดคุยกับพวกเราครับ
อืม
ดอกจันหนึ่งแปดศูนย์แปดและหนึ่งหนึ่งสามเจ็ดครับ คุณเสมาพร้อมครับ
อืม อ่ะตอนนี้มาดูสภาพการจราจรในเมืองกันนะครับในเมืองมีหลายพื้นที่ที่การจราจรค่อนข้างที่จะหนาแน่นแล้วก็คับคั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นทางโซนแถวพระรามหนึ่งนะครับราชประสงค์ปทุมวันนะครับพญาไทช่วงอ่าช่วงราชเทวีช่วงพญาไทนะครับทั้งไปทั้งกลับเลยนะจุดนี้ศรีอยุธยานะครับมุ่งหน้ามาพญาไทหรือว่าฝั่งที่มาจากวัดเบญที่จะมุ่งหน้ามาเสาวนีแยกศรีอยุธยาก็ยังเคลื่อนตัวได้ช้าอยู่เพชรบุรีหนาแน่นแล้วนะครับจากใต้ทางด่วนมุ่งหน้ามาแยกประตูน้ำก็ชะลอตัวนะครับส่วนฝั่งที่มาจากอุรุพงษ์ก็หนาแน่นราชเทวีมาทางด้านของแยกประตูน้ำแล้วก็ไปเคลื่อนตัวช้าอีกครั้งนึงเนี่ยบริเวณช่วงแยกอโศกเพชรบุรีไปทางด้านของเพชรอุทัยพร้อมพงษ์ฝั่งที่มาจากทองหล่อเองก็ชะลอตัวนะครับมุ่งหน้ามาทางด้านของพร้อมพงษ์นะฮะคุณกระปุกแดงแซวมาฮะเขาบอกว่าช่วงต่อคิวในครัว
อ่า โอ้โห <laughs>
<laughs> เออถูกใจอ่ะถูกใจอ่ะเปิดไหมเปิดไหมช่วงนี้เอาไหม
เออ เปิดช่วงใหม่ใช่ไหม
มีสปอนเซอร์ไหมล่ะเออมีสปอนเซอร์ไหมล่ะวันนั้นเขายังจะให้ผมไปจัดตอนกลางคืนนะพี่ลานบุญนะเดี๋ยวฟ้องฟ้องฟ้องพี่ชายผมก่อนใครแกล้งผมผมฟ้องหมดอ่ะ
เออ จริงเหรอ <laughs> ใครใครทำอะไรน้องผมเหรอครับ
เขาบอกว่าจะให้ให้รายการผมทำใหม่อีกหนึ่งรายการ
คือ
ไปเหมือนกับว่าไปเดินไปเดินสาย
อ่าฮะ
ไปเหมือนว่าประมาณว่าไปเดินสายบ้านร้างอะไรอย่างเงี้ยไปตามส้ถานที่อันตรายอันตรายแล้วส่งเสมาไปแล้วคุณไม่คิดว่าหน้าตาน่ารักน่ารักอย่างเสมาไปในสถานที่อันตรายมันจะมันจะดีเหรอ
โอ <chuckles> อ่าฮะ ใช่ใช่ ไม่สงสารคนอื่นๆที่เขาผ่านไปผ่านมาเหรอฮะ
อืมไม่สงสาร อ่าใช่ถูกต้อง
<laughs>
เออเอาไหมล่ะถ้ามีสปอนเซอร์มานะเดี๋ยวผมลากพี่ลานบุญไปด้วย
เออ เอางั้นเลย
อ่าอ่าไปก็ไปด้วยกันนะพี่อืมผมไม่ยอมโดนคนเดียวหรอกถ้าโดนก็โดนกัน
โอเค <laughs>
นี่ไงเขาแซวอีกแล้วเขาบอกว่าผีกับเสมาจะหนีอะไรก่อนดี
เออ ไม่เขาตีนะ
อ๋อใช้ตีเลยใช่ไหมไม่ใช่หนีใช่ไหมไม่ต้องหนีใช่ไหมเอออ่ะมา
<chuckles> ใช่ใช่ใช่ อือฮึหนีไม่ทันไงตีก่อน
น่ากลัวจริงๆเลยนะฮะมาดูทางด้านของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับช่วงเวลานี้ชะลอตัวฝั่งที่มาจากราชวิถีมาจากสามเหลี่ยมดินแดงนะครับมีปริมาณรถเพิ่มมากขึ้นแต่ก็ยังเคลื่อนตัวตามกันไปได้อย่างต่อเนื่องส่วนทางฝั่งราชวิถีที่มาจากแยกตึกชัยนะครับบริเวณนี้นะครับที่จะมุ่งหน้ามาทางด้านของช่วงอู่ทองในการเรือนสังฮีชะลอตัวแล้วแต่บนสะพานสังฮีฝั่งขาออกเคลื่อนตัวได้ดีกว่าฝั่งกลับกันชะลอตัวบริเวณเชิงทางขึ้นมาทางด้านของถนนขาวสุโขทัยนะครับก็เคลื่อนตัวได้ช้านะมุ่งหน้าไปตัดสามเสนบริเวณแยกวชิระนะครับส่วนทางฝั่งของสามเสนเองเห็นว่ามีปริมาณรถเพิ่มมากขึ้นนะครับเนี่ยดูจากทางด้านของแยกเกียรติกายนะครับก็มีชะลอตัวแล้วทั้งไปทั้งกลับเลยแต่ก็ยังเคลื่อนตัวตามกันไปได้โดยตลอดนะครับยังไม่หยุดนิ่งสักเท่าไหร่นะสะพานพระรามเจ็ดไม่มีปัญหานะช่วงเวลานี้ยังเคลื่อนตัวได้ทั้งไปทั้งกลับนะครับทางฝั่งของรัชดาภิเษกช่วงรัชโยธินที่จะมุ่งหน้ามารัชวิภาประชานุกูลเริ่มมีปริมาณรถเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ก็ยังเคลื่อนตัวตามกันไปได้เรื่อยๆอยู่ผ่านพ้นแยกประชานุกูลไปใช้การที่ดีขึ้นฝั่งกลับกันมาจากวงสว่างชะลอตัวก่อนถึงแยกประชานุกูลนะครับถ้าผ่านพ้นจุดนี้ไปใช้การได้ก็จะมีสะสมเล็กน้อยบริเวณช่วงแยกรัชโยธินผ่านพ้นจุดนี้ไปลาดพร้าวไปห้วยขวางยังเคลื่อนตัวได้ไปจนถึงเทียมรุ่งมิตรท้ายแถวยังสั้นนะครับบริเวณสัญญาณไฟแยกเทียมรุ่งมิตรก็จะไปสะสมอีกครั้งหนึ่งบริเวณช่วงแยกพระรามเก้าครับ
ครับ ครับ
เห็นทางด่วนมีเพิ่มเติมมาหน่อยพี่ลานบุญ
ใช่ครับ รถเทรลเลอร์ที่จอดเสียอยู่นะครับ ตอนนี้เคลื่อนย้ายรถพ้นกีดขวางแล้ว
อืม
ทราบว่าเครื่องยนต์ขัดข้องครับ แต่ว่ายังมีรถติดสะสมพอสมควรคงต้องใช้ระยะเวลาในการระบายรถด้วยนะครับ
ใช่ใช่ตอนนี้ยังติดอยู่นะครับเนี่ยเพราะดูจากในแผนที่แล้วก็ยังขึ้นเป็นสีแดงเข้มอยู่เลยนะครับเส้นทางดังกล่าวฝั่งที่จะมาฝั่งที่มาจากทางด้านของพระรามสองนะ
ครับ อ่าฮะ
มาจากทางด้านของด่านบางขุนเทียนที่จะมุ่งหน้าขึ้นสะพานกาญจนาภิเษกนะครับ
ครับ
ก็ยังหนาแน่นอยู่นะครับแล้วก็ท้ายเนี่ย เจ็ดจุดหกศูนย์ กิโลเมตรนะ
โอ้โห
หัวแถวจะอยู่บริเวณเชิงทางขึ้นสะพานกาญจนาภิเษกนะครับบางพลีสุขสวัสดิ์ถ้าผ่านพ้นจุดนี้ไปด้านหน้าเนี่ยไม่มีปัญหานะครับยังใช้การได้ดีอยู่สำหรับท่านใดอยากจะหลีกเลี่ยงนะครับก็ใช้พระรามสองฝั่งขาเข้าก็ได้นะครับพระรามสองฝั่งขาเข้าเนี่ย
อ่าฮะ
ถ้าผ่านพ้นต่างระดับพระรามสองเข้ามาเนี่ยถึงจะดีขึ้นนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเขาก็มีชะลอตัวเหมือนกันนะ
ครับ
ท้ายจะอยู่ก่อนถึงพระรามสองซอยหนึ่งร้อยมุ่งหน้ามาแสมดำต่อเนื่องต่างระดับพระรามสองก็ยังได้ช้าถ้าผ่านพ้นจุดนี้เข้าไปไม่ค่อยมีปัญหานะครับก็จะไปหนาแน่นอีกทีหนึ่งก็เนี่ยบริเวณก่อนถึงทางด่วนดาวคะนองนะครับที่ยังมีปริมาณรถสะสมอยู่ถ้าผ่านพ้นจุดนี้ไปทางด้านของสุขสวัสดิ์ก็ยังใช้การได้สุขสวัสดิ์ชะลอตัวนะครับเขามีปิดเบี่ยงการจราจรมีแนวก่อสร้างด้วยนะมุ่งหน้ามาทางด้านของช่วงตัดประชาอุทิศนะครับถ้าผ่านพ้นใต้สะพานพระรามเก้าผ่านพ้นใต้ทางด่วนมาขึ้นลงวงแหวนอุตสาหกรรมเนี่ยใช้การได้ดีนะครับก็หลีกเลี่ยงไปใช้วงแหวนอุตสาหกรรมก่อนก็ได้แต่ก็จะชะลอตัวแถวช่วงพระรามสองอย่างที่บอกนะครับก่อนถึงดาวคะนองหนึ่งจุดนะครับก่อนถึงตลาดพระรามสองหนึ่งจุดแล้วก็สุขสวัสดิ์ที่จะมุ่งหน้ามาตัดประชาอุทิศก็ยังชะลอตัวอยู่สำหรับจุดนี้ครับ
ครับ
เขาบอกว่ามีผู้ใช้ทางฝากรายงานถนนราชพฤกษ์ฝั่งขาออกช่วงข้ามคลองมหาสวัสดิ์รถติด
จากจุดเดิมเมื่อสักครู่ป่ะ
อืม จุดเดิมไงเมื่อสักครู่ต้นรายการเราพูดไปแล้วฟังไม่ทันละสิ
อืม อ่าฮะ
ไม่เป็นไรผู้ดำเนินรายการใจดีเดี๋ยวรายงานซ้ำให้
นี
ราช่พฤกษ์นะครับฝั่งขาออกยังติดอยู่นะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะหลีกเลี่ยงกาญจนามาใช้ราชพฤกษ์คือตอนนี้มันติดทั้งคู่เลยนะทั้งกาญจนาฝั่งตะวันตกก็ติดแต่ว่ากาญจนาท้ายยาวกว่า
ครับ อืม
ราชพฤกษ์ถึงแม้ว่าท้ายจะสั้นกว่าแต่ก็ติดเหมือนกันตอนนี้ท้ายแถวอยู่ก่อนถึงฟู้ดวิลล่านะครับหัวแถวอยู่ข้ามคลองมหาสวัสดิ์ส่วนกาญจนาเนี่ยหัวแถวอยู่แถวแถววัดศรีประวัติส่วนท้ายแถวเนี่ยอยู่เชิงทางลงต่างระดับเพชรเกษมอ่ะก็แล้วแต่วิจารณญาณนะครับฝั่งกลับกันขาเข้าเนี่ยกาญจนาก็ติดเหมือนกันนะท้ายอยู่ก่อนถึงตัดต่างระดับบางคูเวียงหรือว่าตัดกับถนนนครอินทร์ถ้าผ่านพ้นฝั่งตรงข้ามจุดเกิดเหตุเข้ามาใช้กันได้ดีทั้งในช่องทางหลักและในช่องทางคู่ขนานส่วนราชพฤกษ์ฝั่งขาเข้าเคลื่อนตัวได้ดีกว่าถึงแม้ว่าจะสะสมก่อนถึงฝั่งตรงข้ามห้างนะครับแต่ก็ยังเคลื่อนตัวตามกันไปได้โดยตลอดถ้าผ่านพ้นข้ามคลองมหาสวัสดิ์เข้ามาจนถึงบางหว่าจนไปถึงต่างระดับสวนเลียบยังเคลื่อนตัวได้ตลอดเส้นทางครับ
ครับ มีคุณผู้ฟังโทรเข้ามาคุณเสมา
ครับครับ
เดี๋ยวหลุดนะ
ครับ
คุณประสงค์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอ่อใช้ถนนพุทธพุทธสาครครับ
ครับ
หรือว่าสายสี่ตัดใหม่เนี่ยครับ
ครับ
จากกระทุ่มแบนมุ่งหน้ามาทางถนนเพชรเกษมนะฮะ
ครับ
ตอนนี้การจราจรนี่ติดขัดมากเลยครับ
ครับยังไม่เจอเหตุอะไรใช่ไหมครับคุณประสงค์
ยังไม่เจอเหตุตะกี้คุณดีเจเขาบอกว่าตรงข้าม ข้ามคลองภาษีเจริญหน้าปั๊มปตทมีเหตุอยู่แต่ไม่แน่ใจว่าอะไรผมทนไม่ไหวต้องกลับรถออกมาเลยใต้สะพานเลยครับ
อ๋อ อืมดูแล้วท้ายแถวเกือบสามกิโลอะพี่จุดเนี้ย
เออ
ยาวเลยอ่ะ
ประมาณนั้นแล้วนิ่งด้วยครับมันไม่ได้ขยับอ่ะ
อ๋อ ติดนิ่งเลยใช่ไหมครับพี่ประสงค์
ครับขยับได้นิดเดียวเองอะบางทีตั้งนาน
อ๋อ แล้วฝั่งกลับกันเป็นไงบ้างครับติดไหมครับเนี่ย
พอฝั่งกลับกันตรงนี้ไม่มีปัญหาพุทธสาครไม่เคยมีปัญหาอยู่แล้วครับถ้ามีปัญหาก็แสดงว่าต้องมีเหตุแล้วล่ะ
อืม น่าน่าจะมีเหตุอะไรเดี๋ยวรอข้างนอกเช็คกับทางเจ้าหน้าที่ให้ก่อนนะครับ
ได้น่าจะเป็นของกระทุ่มแบนนะครับลองเช็คดูครับผม
ได้ครับขอบคุณมากเลยครับพี่ประสงค์ครับ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก็จุดที่คุณประสงค์รายงานมานะครับเป็นฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปตัดถนนเพชรเกษมนะอุ้ยติดนะเกือบสามกิโลอ่ะสองจุดแปดสี่
อืม
กิโลเมตรนะครับเนี่ยจุดที่ติดอยู่ตรงเนี้ยนะฮะเดี๋ยวยังไงให้ทางเจ้าหน้าที่ของเราลองประสานงานท้องที่ดูแล้วกันนะครับน่าจะมีเหตุอะไรนะ เพราะว่าปกติเขาไม่ติดยาวขนาดนี้นะครับเนี่ยถนนเส้นนี้หรือว่าถ้าคุณผู้ฟังฟังอยู่นะครับแล้วไปพบเจอเหตุพอดีก็สามารถโทรเข้ามารายงานหรือว่าจะฝากข้อมูลไว้ถ้าเกิดว่าอายพี่ลานบุญก็ฝากข้อมูลไว้ทางหลังไมค์ก็ได้นะฮะ
ครับ ทำไมต้องอายผมล่ะ
เอาก็แหมคุณระพีเขาแซวพี่ขวัญใจสาวๆ
อ๋อเหรอ
อืม
นี่คุณวรยาก็บอกนะ ผมหล่อกระชากใจ
ว่า
คือจริงๆอยากจะบอกว่าไม่ได้หล่อกระชากใจอย่างเดียว เข้ามาใกล้ๆนะมีกระชากกระเป๋าด้วยนะครับ
มิจฉาชีพพี่เป็นมิจฉาชีพแล้วถ้าอย่างนั้นอ่ะ
<laughs> ช่วงช่วงนี้ร้อน
อืม
อือหือ
ร้อนเงินใช่ไหม
ประมาณนั้น
อย่างนี้เสมาก็ต้องหลอกกระชากวิญญาณแล้วล่ะพี่ถ้าอย่างนั้นนะ
โอ้โห น่ากลัวไปกว่าเดิมอีก
เออ นะฮะคุณวิลาสินีสวัสดีนะครับบอกว่าทักทายวันศุกร์ค่ะคุณดีเจนะฮะไม่ได้เอ่ยชื่อมานะว่าทักทายใครนะผมก็เหมารวมแล้วกันว่าทักทายทั้งสองท่านกันแล้วกัน
ครับ อืม ไม่ต้องแย่งกันได้ทุกคน
เออ คุณชยานิตบอกว่าคู่หูปราบผีอย่าลืมห้อยพระถือขันน้ำมนต์น้ำมนต์เทียนไปด้วยนะคะ
อือหือ
โอ้ขอบคุณมากนะครับผมมีสปอนเซอร์ไหมล่ะถ้ามีสปอนเซอร์เดี๋ยวลากพี่ลานบุญไปด้วยเออผมเจอผมก็ไม่ยอมเจอคนเดียวหรอก
ครับ ครับ
นะฮะคุณระพีบอกว่าบางขุนนนท์สามสิบสามองศาเลยเหรอ
อืม
อุ้ยหลายพื้นที่ฝนตกแต่หลายพื้นที่ก็ยังร้อนอยู่นะ
ครับ ก็ถือว่ายังน้อยนะ
นะฮะ
เพราะว่าจริงๆวันนี้ขึ้นได้เต็มที่ถึง สามสิบหก องศาเลย ถึง สามสิบแปด ด้วยนะ
ร้อนเหมือนซ้อมตกนรกยังไงก็ไม่รู้
ประมาณนั้น
นะฮะ คุณชยานิตบอกว่าคุณลานบุญมุกเด็ดมากค่ะขำกากเลยอ้าวไม่ต้องมีเสมาละเดี๋ยวศุกร์หน้าเสมาไม่มาละเดี๋ยวให้คุณลานบุญจัดคนเดียวละ
อ๋อ เฮ้ยอย่าผมได้แค่นั้นเองจริง
เขาบอกว่าหน้าหน้าที่ตลกเป็นของน้อง
<laughs> นี่ เอาเหรอ
พี่นั่งหล่อๆไป
ไม่พี่ก็กลัวว่าน้องจะเหงาไง
แล้วพี่จะเอาหล่อด้วยตลกด้วยน้องก็ไม่ต้องทำงานแล้วน้องก็ตกงานแล้วทีเนี้ยไม่มีอะไรทำแล้ว
นี่คิดมาทั้งอาทิตย์เลยนะ จะเจอน้องเอาอะไรมาเล่นดี
จริงเหรอ เออเออคุณวิลาสินีบอกว่าทักทายคุณดีเจกระชากวิญญาณค่ะกระชากใจก็ทักทายด้วยอ๋อขอบคุณมากนะครับผม
<laughs> ครับ อ๋อพุทธสาครที่แจ้งมาเมื่อสักครู่ได้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วนะครับกู้ชีพ
อืมอืมอืม มีเหตุอะไรมีเหตุอะไร
เอ่อ วิชัยเวชแจ้งครับ
ครับ
ทราบว่าที่ถนนพุทธสาครบริเวณปั๊ม พี ที ที มีรถบรรทุก
อืม
สิบแปด ล้อครับ เบรกไม่อยู่ไปชนรถคันอื่นทั้งหมด
อืม
สี่ คันด้วยกัน
อุ้ย
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บด้วยตอนนี้กำลังให้การช่วยเหลือกันอยู่ครับ
อ๋อ เดี๋ยวไปคุยกับคุณชวลิตดีกว่าเขาผ่านทางมาพอดีเลยพี่จุดเดียวกัน
ได้ครับ
สวัสดีครับคุณชวลิต คุณชวลิตครับ ยังอยู่ไหมเอ่ย น่าจะสายหลุดไปแล้วหรือเปล่าคุณชวลิต
อ่า
เห็นบอกว่าผ่านทางมาจุดเดียวกันเลยนะครับเนี่ยพุทธสาคร นะฮะนะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับถ้าต่อสายได้ใหม่ยังไงคงได้พูดคุยกันกับคุณชวลิตนะครับ
ครับ
ผ่านทางมาบริเวณจุดดังกล่าวพอดีเลยนะครับก็อย่างที่บอกนะครับพุทธสาครฝั่งที่จะมุ่งหน้ามาตัดถนนเพชรเกษมนะครับท้ายแถวสะสมเกือบสามกิโลเมตรเนื่องจากว่ามีรถบรรทุกสิบแปดล้อเบรกไม่อยู่นะครับแล้วก็ไปชนกับรถคันอื่นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยรวมแล้วสี่คันมีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยเจ้าหน้าที่กู้ชีพวิชัยเวชกำลังให้การช่วยเหลืออยู่นะครับสำหรับจุดนี้ก็ขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับที่เพิ่มเติมข้อมูลกลับมาให้
ครับ
นะฮะอ่ะเดี๋ยวรอคุณชวลิตสักครู่หนึ่งนะได้ไม่ได้ยังไงรบกวนบอกอีกทีนะครับด้านนอกคุณกระปุกแดงบอกว่าอย่างงอนหมายถึงพี่ลานบุญเหรอ
ฮะ
<laughs> อย่าแซวนะผมงอนเก่งนะผมจะบอกให้
<laughs> อ่ะคุณชวลิตกลับมาแล้วครับ
กลับมาแล้วนะอ่ะสวัสดีครับคุณชวลิต
ครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณชวลิตจุดเกิดเหตุตรงพุทธสาครนะครับ
ใช่ครับผมจุดเดียวกันที่คุณเสมารายงานอยู่เลยครับ
ครับ อ๋อ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้สถานการณ์
อ๋อมีเจ้าที่กำลังทำการเคลื่อนย้ายอ่าสิบแปดล้ออยู่ครับแต่ยังเคลื่อนย้ายไม่สำเร็จนะฮะ
ครับ
อ๋อเขาอยู่ช่องทางไหนกันบ้างอะครับ
ครับน่าจะใช้เวลาน่าจะใช้เวลาสักพักนึงครับ
ครับเขาอยู่ช่องทางไหนบ้างอะครับ
อ๋ออยู่ช่องทางซ้ายสองช่องทางเลยครับ
อืมก็คือรถผ่านไม่ได้เลยเหรอครับ
อ่าก็ขวา อ่าขวาขวาผ่านได้ครับแต่ว่าอย่างที่รายงานนะรถติด ยาวเลยครับ
ก็คือผ่านได้แค่เลนขวาเลนเดียว
ครับ
อ่าเลนขวาก็ลองลองลงมาผ่านได้ครับอ่ารถจะ
อ๋อ
กีดขวางอยู่ช่องทางซ้ายกับ หัวรถมันขึ้นไปอยู่บนฟุตบาทครับผม
อ๋อ
อ๋อก็คือซ้ายกับไหลทางซ้าย
ใช่ครับผม
อ๋อคนเจ็บนี่ทั้งหมดกี่คนนะครับทราบไหมครับ
ครับ
อ๋อผมผ่านมา น่าจะเคลื่อนย้ายไปแล้วนะครับผมเห็นแต่กำลังทำการเคลื่อนย้าย สิบแปดล้อเห็นแล้วรถลากมา
ครับตรงนั้นฝนตกไหมคุณชวลิต
อืม
เออตอนผมมานี่น่าจะตกไปแล้วครับผมแต่มีรอย
เห็นรอยถนนเปียกลื่นอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีมีรอยมีรอยฝนตกอยู่ครับ
อ๋อ
อืมแล้วเจ้าหน้าที่ที่เห็นว่ามานี่คือเป็นเจ้าหน้าที่กู้ชีพหรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยครับที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
เออผมเห็นเจ้าน้องน้องที่ น่าจะขับรถลากพวกนี้ครับผมกำลังทำการ
อ๋อ
น่าจะลากลากสิบแปดล้อลงนะครับ
อืม
ครับครับแต่คนเจ็บนี่ไม่เห็นแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับคนเจ็บไม่เห็นแล้วครับผม
โอ้น่าจะนำส่งโรงพยาบาลไปแล้ว ได้แล้วผ่าน
ครับเพราะว่าผม
ครับ
ผ่านจุดนั้นมารถจะเคลื่อนตัวได้ดีครับทางโล่งใช้การได้ดีครับ
ครับ
ครับตอนนี้ไม่มีฝนแล้วแต่ถนนยังเปียกลื่นอยู่นะครับบริเวณดังกล่าว
ถนนแห้งแห้งแล้วแต่ว่า
อืม
แถบไหลทางมันจะมีน้ำขังครับผม
อ๋อ
อ๋อครับครับ
ครับผมน่าจะตกได้สักพักแล้วครับ
แล้วฝั่งกลับกันมีปัญหาด้วยไหมครับเนี่ยชะลอดูกันไหมครับ
อ้าวฝั่งกลับกันไม่มีปัญหาครับใช้การได้ครับ
อ๋ออ่ะได้ครับยังไงขอบคุณมากครับคุณชวลิต
ครับขอบคุณมากครับคุณเสมาครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณชวลิตนะครับบริเวณจุดดังกล่าวนะครับเป็นถนนพุทธสาครฝั่งที่จะมุ่งหน้ามาตัดถนนเพชรเกษมนะครับก็มีอุบัติเหตุแต่ว่าอยู่ระหว่างดำเนินการเคลื่อนย้ายเนาะพี่ลานบุญเนาะ
ครับผม
ตอนนี้ก็เห็นบอกว่ามีเจ้าหน้าที่รถลากนี่อยู่ที่เกิดเหตุแล้วนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ทางกู้ชีพวิชัยเวชก็บอกว่าช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บอยู่นะฮะยังไงขอบคุณทุกข้อมูลเลยนะครับก่อนที่จะลากันไปนะครับสวัสดีทิ้งท้ายกันนะครับคุณสุนทรหมดแล้วหมดแล้วพี่ต่อเวลาไหมล่ะ
ครับ อ้าวเวลาหมดแล้วเหรอ เอาละ
ไม่เอาไม่เอาสวัสดีคุณสุนทรด้วยนะครับบอกว่าทักทายคุณเสมาแล้วก็คุณลานบุญนะฮะขอบคุณมากนะครับหลายๆท่านเลยที่ทักทายกันเข้ามานะ
<laughs> ครับสวัสดีครับ อะฮะ
หลายท่านเขาก็แซวพี่ลานบุญมาบอกว่าดูน่าเอ็นดูมากเลยอ่ะเตรียมมุกมาทั้งอาทิตย์เพื่อมาเล่นกับน้องชาย ขอบคุณมากนะครับพี่หมดเวลาแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในช่วงศูนย์ข่าวจราจรหลัง
ครับ
สิบหกนาฬิกาช่วงนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
HEY TRAFFIC ติดไม่ติดก็ทักมา